พอเข้าที่พักผมก็เดินไปเพื่อที่จะอาบน้ำพอเข้าไปถึงสิ่งที่มันสะดุดใจผมคือทำไมแปรงสีฟันยาสีฟันผมมันถึงเอามาวางรวมกับครีมอาบน้ำแชมพูวางอยู่ด้วยกันเป็นชุดเดียวกันหมดเลยผมก็นึกในใจเฮ้ยผมไม่ได้วางไว้ตรงนี้ผมมาบิดตัวแล้วก็เอาผ้าห่มขึ้นมาหันไปทางโซฟาแดงตรงโซฟาแดงสิ่งที่ผมได้เห็นคือเป็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกตอนนั้นคือไม่ใช่แล้วไม่ใช่ใครอื่นแล้วชัดเจนแล้ววิ่งไปเปิดไฟเปิดประตูแล้วก็มองกลับไปไม่มีใคร เรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงที่คุณต้องฟังจากผมจ๊อบนิธิ Samudkojorn ทุกๆคนครับนี่คือเล่าเพียวทุกเรื่องราวการเดินทางของผมพื้นที่บนโลกใบนี้มีสิ่งเร้นลับที่คาดไม่ถึงโลกในอีกมุมมองหนึ่งที่ผมมีโอกาสก้าวไปสัมผัสในอีกมิติหนึ่งซึ่งไม่น่าเชื่อครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับผมและทุกเรื่องที่ผมเล่ามันเกิดขึ้นกับตัวผมเองครับเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งการเดินทางของผมในประเทศไทยผมมีโอกาสไปทำงานที่ภาคอีสานซึ่งน้องประสานงานของรายการก็จองที่พักเอาไว้ที่พักหนึ่งซึ่งสะดวกแต่ที่พักเนี้ยเป็นที่พักเก่าเป็นโรงแรมเก่าอยู่ในเมืองความเก่าของโรงแรมเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าพื้นเป็นพื้นหินขัดประตูยังเป็นประตูแบบโบราณโบราณเก่าๆทางขึ้นเป็นบันไดโค้งๆห้องแต่ละห้องไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนักเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนโรงแรมเก่าสรุปง่ายๆแต่เก่าไม่ใช่เก่าแบบเก่าโบราณแต่เก่าแบบย้อนเวลาไปประมาณสัก 50-60 ปีที่แล้วอารมณ์ประมาณนั้นซึ่งเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองและจุดที่ตั้งของโรงแรมตรงนี้มันเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นทางคล้ายๆทางแพร่งโรงแรมนี้ตั้งอยู่ตรงนั้นเมื่อเราไปถึงทุกคนพูดกับน้องทีมงานคนนี้หมดเลยว่าโอ้โหจองโรงแรมคลาสสิกมากดูเก่าเป็นโรงแรมเก่ามากนู่นนี่นั่นจำได้เลยน้องยังบอกว่าก็ตอนที่เราดูในรูปมันไม่ได้เก่าขนาดนี้โรงแรมเป็นลักษณะคล้ายๆโรงแรมตึกแถวตัวโรงแรมเนี่ยมันเชื่อม ไปยังตึกแถวห้องอื่นๆเดินทางต่อไปได้ อารมณ์ประมาณนั้นเป็นโรงแรมแบบโบราณนะนึกออกไหมฮะ 50-60 ปีที่แล้วเมื่อเข้าไปเช็คอินเสร็จเรียบร้อยเราก็ขนกระเป๋าขึ้นบันได บันไดเป็นบันไดโค้งเรานอนที่ชั้น2พอขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นโถงกว้างๆเลยเป็นโถงหินขัดกว้างๆมีเก้าอี้ชุดรับแขกวางอยู่มีเก้าอี้ไม้ วางอยู่ให้นั่งได้ ห้องผมเนี่ยจะต้องเดินตรงต่อตรงไป ห้องทีมงานเขาจะเดินไปทางซ้าย ก็ตอนนั้นไม่ได้สนใจอะไร เนื่องจากว่าเวลาเราทำงานกันนะครับ เราก็จะกลับมาถึงที่พัก เข้าที่พักเสร็จปุ๊บ เอาของไปเก็บ เก็บเสร็จล้างหน้าล้างตาแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกัน ก็ไม่ได้สังเกตว่าห้องทีมงานอะไรยังไงนะผมก็เข้าห้องของผมไป เข้าห้องเสร็จเรียบร้อย ก็ผมก็รื้ออุปกรณ์ของผม ห้องน้ำอ่ะ เนื่องจากโรงแรมเป็นโรงแรมแบบบ้านๆโรงแรมเก่าๆ ผมก็เอาอุปกรณ์อาบน้ำของผมอ่ะ ซึ่งมันเป็นกระเป๋า เอาไปวางไว้บริเวณชักโครก แปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยผมก็ไปวางไว้ตรงไอ้ตรงที่วางสบู่ ตรงซิงค์ล้างหน้า ก็ไปวางไว้ตรงนั้น แล้วผมก็จะเอาอุปกรณ์อาบน้ำกับสบู่เอาไปวางไว้ในห้องอาบน้ำเสร็จปุ๊บผมก็ออกจากห้อง ก็ล็อกห้องเสร็จก็ลงมารอข้างล่างนะทีมงานก็ค่อยๆทยอยกันลงมาขึ้นรถไปกินข้าวกันพอกินข้าวกันเสร็จปุ๊บเรียบร้อย ผมก็กลับมาถึงโรงแรมพอเข้าที่พัก ผมก็เดินไปเพื่อที่จะอาบน้ำพอเข้าไปถึงสิ่งที่มันสะดุดใจผมคือทำไมแปรงสีฟันยาสีฟันผมอ่ะมันถึงเอามาวางรวมกับครีมอาบน้ำแชมพูวางอยู่ด้วยกันเป็นชุดเดียวกันหมดเลย ผมก็นึกในใจเฮ้ยผมไม่ได้วางไว้ตรงนี้ ซึ่งผมเป็นคนไม่มาแปรงฟันตรงนี้ผมจะเอามาวางไว้ทำไม ผมไปแปรงฟันที่ซิงค์แต่ก็เห็นสิ่งนั้นก็ไม่เป็นไรก็อาบน้ำอาบท่า อาบน้ำอาบท่าอะไรยังไงเสร็จเรียบร้อย ผมก็เอาแปรงสีฟันกับยาสีฟันเนี่ยเอากลับไปวางไว้ตรงจุดที่ผมคิดว่าผมจะต้องวาง แล้วผมก็ออกไปข้างนอกไปใส่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อย คราวนี้ผมก็เดินไปเจอทีมงานก็เดินเดินกันเข้าไป ก็ไปที่ห้องห้องแรก ห้องห้องแรกก็เข้าไป ก็ไปนั่งคุยงานกันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาก็คุยกันไปสักพักหนึ่งพอคุยงานเสร็จเรียบร้อย ผมก็เดินกลับเข้าห้องมา ก็จะทำการแปรงฟัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยก็คือ แปรงสีฟันกับยาสีฟัน มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ผมก็เดินมาหาตรงกระเป๋าใส่ผม มันก็ไม่มี เดินเข้าไปในห้องอาบน้ำไปเจอมันวางอยู่ในสภาพเดิมครับ เหมือนตอนแรกที่เราเจอคือแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็สบู่แชมพูวางเรียงกันเป็นตับ นี่เรามั่นใจสุดๆแล้วว่าครั้งที่หนึ่งไม่มั่นใจ แต่ครั้งนี้มั่นใจว่าตอนอาบน้ำก่อนหน้านี้ประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยฉันเพิ่งย้ายมันกลับไป นึกเป็นไปได้ไหมมันเหมือนโรงแรมหรูๆแล้วจะมี butler เข้ามา แล้วก็มาจัดให้เราวางเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เราใหม่ แต่นึกในใจไม่น่าใช่หรอก โรงแรมแบบนี้มันไม่น่าจะ มีคนมาดูแล treat คุณดีขนาดคุณออกจากห้องปุ๊บจะมีคนเข้าไปทำความสะอาดให้เลย ไม่น่าใช่หรอก ไม่ได้ว่าไม่ได้สบประมาทนะ แต่ว่าไม่น่าใช่ ก็คิดอยู่ได้ประมาณนั้น ก็โอเค เอากลับมาวาง มาแปรงฟันเอาวางไว้เหมือนเดิมขึ้นไปที่เตียงนอนเตียงเป็นเตียงเดี่ยวเป็นเตียงใหญ่ๆแต่เตียงอ่ะจะเป็นเตียงแบบย้อนเวลาไป 50-60 ปีที่แล้วอ่ะเตียงมันจะเป็นเตียงแข็งๆเตียงเดี่ยวแล้วก็ตัวเตียงไม้ที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นเตียงไม้แบบเก่าๆในห้องจะมีโซฟาสีแดงๆอยู่ตัวหนึ่งเป็นโซฟายาวสีแดงตั้งอยู่ผมก็ขึ้นไปบนเตียงนอนเหมือนเดิมสูตรผมคือปิดไฟแต่ไฟห้องน้ำจะเปิดเอาไว้ ก็ปิดไฟนอนนู่นนี่นั่นสักพักหนึ่งครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือผมรู้สึกตัวเองว่าผมหนาวผม ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแต่ภาพที่ผมเห็นคือผ้าห่มซึ่งมันอยู่ที่ตัวเราตอนนอนเนี่ยผ้าห่มที่มันเป็นผ้าสีขาวๆแล้วก็จะมีไส้แล้วก็มีผ้าขาวอีกผืนหนึ่งที่มาประกบไว้แล้วก็จะขึงกับเตียงซึ่งตอนนอนเรานอนแบบนั้นแต่ตอนที่รู้สึกว่าหนาวผ้าทั้งหมดมันไหลไปกองอยู่ที่เท้าหมดเลยครับเรารู้สึกเฮ้ย ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ผมเป็นคนนอนไม่ได้ดิ้นอะไรขนาดนั้นแต่มันไปกองอยู่ที่เท้าก็ลุกขึ้นมาก็เดินเข้าห้องน้ำไปฉี่ฉี่เสร็จปุ๊บก็เดินกลับมาที่เดิมดึงผ้าห่มขึ้นมาแล้วก็ทำท่าจะนอนพอเข้ามาปุ๊บสักปั๊บหนึ่งผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างหน้าห้องก็มีเสียงคนเดินก็แตกตอกแตกตอกแตกผมก็นอนฟังอยู่สักพักเสียงอ่ะก็มาหยุดอยู่ที่หน้าห้องผมคนมายืนหยุดที่ห้องผมผมก็นอนฟังก็ไม่เดินต่อสักพักหนึ่งเป็นเสียงเคาะประตู ผมก็ลุกไปก็เข้าใจว่าเป็นน้องทีมงานก็ไปเปิดประตูเปิดมาไม่มีใครชะโงกออกไปมองซ้ายมองขวาไม่มีใครแล้วถ้าจะมีใครอ่ะเขาเดินไปแล้วมันก็ต้องมีเสียงเดินต่อแตะต่อแตะเพราะมันเป็นพื้นหินขัดไม้นึกออกไปนอกจากว่าไม่ได้ใส่รองเท้าอ่ะเป็นเท้าเปล่ามันถึงจะเงียบผมก็ปิดประตูล็อกกลับเข้ามานอนเริ่มนอนไปสักพักหนึ่งตื่นมาอีกแล้วผ้าห่มผมอ่ะอยู่ที่เท้าอีกแล้วคราวนี้ผมดึงขึ้นมาห่มพอขึ้นมาห่มเสร็จปุ๊บคราวนี้ผมมาบิดตัวแล้วก็เอาผ้าห่มมาขึ้นมาหันไปทางโซฟาแดงตรงโซฟาแดงอ่ะสิ่งที่ผมได้เห็นคือเป็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น ผมก็มองแบบเฮ้ยตาเรายังไงอะไรยังไงหรือเปล่าผมก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มองเขาอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ไปเปิดไฟเปิดไฟมาปึ๊บก็ไม่เห็นอะไรรู้สึกมันมีอะไรบางอย่างเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะออกจากห้องนี้ไปเพื่อจะไปยังจุดที่มันเป็นระเบียงมันต้องเดินออกจากห้องไปก่อนเดินผ่านทางเดินนิดนึงแล้วจะเป็นระเบียงก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็จะมองเห็นตัวเมืองเงียบๆแล้วก็ไฟ เหลือจะไฟถนนอยู่ก็ไปยืนมองแล้วก็บวกกับมองถ้าระยะใกล้ก็จะเห็นหลังห้องของพวกทีมงานผมมันจะเป็นคล้ายๆเป็นแฉกอย่างนี้นึกออกไหมแล้วระเบียงอยู่ตรงนี้มองไปก็จะเห็นหลังห้องทีมงานผมอย่างนี้ ผมก็ไปยืนตรงนั้น ก็ไปยืนอยู่สักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะก็มองเข้าไปไอ้ตรงโถงใหญ่ๆที่ขึ้นบันไดมาเห็นเป็นผู้ชายคนนั้นเลยเดินผ่านเราไปปึ๊บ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 ไฟ ในตรงโถงนั้นก็สว่างก็เดินเตาะแตะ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 ผ่านไปเดิน ชะโงกไปดู ไม่เห็นละเพราะเขาเลี้ยวไปทางห้องทางพวกทีมงานอยู่ผมก็เดินต่อไปพอเดินไปถึงตรงทางตรงที่จะต้องมองเห็นห้องทีมงานไม่มีใครเอาแล้วเดินกลับเข้าไปในห้องเดินกลับเข้าไปตรงในห้องน้ำปรากฏว่าแปรงสีฟันยาสีฟันถูกกลับเอาไปวางที่เดิมตรงนั้นอีกแล้วคราวนี้ชัดแล้วว่าไม่ใช่ไม่มี butler ไหนแค่อีชั้นเดินออกจากห้องมาแล้วยืนอยู่ตรงนั้นมันจะเข้ามาทำความสะอาดให้เราเป็นไปไม่ได้แปลกมากผมเดินกลับเข้าไปที่ที่นอนห่มแล้วนอนแต่ไม่หลับสิ่งที่ผมได้ยินคือเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะเหมือนคนใส่รองเท้าแตะเดินแล้วก็มาอยู่ที่หน้าห้องผมเหมือนเดิมเลยเงียบไปสักพักที่ผมรู้สึกว่าขนหัวผมเหมือนลุก คือใจสมาธิเราอยู่ที่หน้าประตูแต่ผมรู้สึกว่ามือที่จับผ้าห่มอยู่อย่างเงี้ยมันค่อยๆถูกผ้าห่มมาถูกดึงผมหันจากความสนใจจากที่ประตูกลับมาที่ปลายเตียงภาพที่ผมเห็นคือเป็นเงาของคนคนหนึ่งคุณ ดึงผ้าห่ม แล้วมองมาที่ตัวเราอย่างเงี้ย ความรู้สึกตอนนั้นคือไม่ใช่แล้วไม่ใช่ใครอื่นแล้วชัดเจนแล้วลุกขึ้นจากที่นอนวิ่งไปเปิดไฟเปิดประตูแล้วก็มองกลับไปไม่มีใครเหมือนชีวิตหลอนนะสิ่งที่ผมทำได้คือผมเดินลงไปข้างล่างเหมือนโรงแรมในหนังเป๊ะเลยคุณไม่มีใครอยู่เลยสักคนไม่มีตรงเคาน์เตอร์ไม่มีใครเลยสักคนหนึ่งยืนแบบงงตะโกนเรียกด้วยนะโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับเงียบเงียบเงียบหมดผมมันนั่งอยู่ตรงโถงทางเดินที่มันปล่อยที่โล่งๆผมก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาไงดีวะอีกสักตั้งกลับไปผมไปนั่งนึกในใจดีกว่าว่าผมมาดีนะอย่ามารบกวนมาอะไรยังไงผมเลยผมเดินกลับเข้าไปที่ห้องภาพที่ผมเห็นคือเตียงอะครับมันถูกผ้าห่มที่เรานอนอะที่เมื่อกี้เราถูกดึงไปผ้าห่มอะมันมาขึงไว้กับเตียงเหมือนประหนึ่งว่าดึงผ้าปูเตียงมาแต่ไม่ได้ตึงเป๊ะนะแต่มันขึงไว้เรียบร้อยคือนึกในใจเฮ้ยอันนี้ไม่ธรรมดาแล้วผมก็เลยเดินเข้าไปที่ห้องแล้วก็นึกในใจบอกเขาว่าเราขอมาพักมาอยู่มานู่นนี่นั่นอย่าได้มารบกวนอะไรเราอีกเลยเข้าไปนั่งแต่ยังไม่ได้นอนอ่ะคือเข้าไปนั่งแล้วก็เอาผ้าห่มมาห่มตัวเองไว้อย่างเงี้ยนิ่งๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือเสียงที่เดินอ่ะที่มันเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะที่มันเดินไปเดินมาคราวนี้เสียงมันเหมือนไกลออกไปเรื่อยๆไกลออกไปเรื่อยๆผมก็กลับมาอยู่ที่ที่นอนค่อยๆสไลด์ลงไปนั่งภาพสุดท้ายที่ผมจำได้เลยคือผู้ชายที่นั่งอยู่ที่โซฟาแดงแล้วก็นั่งจ้องมาที่ผมแล้วหลังจากนั้นอ่ะมันเหมือนอะไรบางอย่างคุณที่ทำให้รู้สึกว่าเรากลัวกลัวกลัวมากๆแล้วเราก็เหมือนฟุบหลับไป หลับไปเลย จนทีมงานปลุกตอนเช้า น้องมนเนี่ยก็โทรศัพท์มาปลุก ตื่นขึ้นมารับโทรศัพท์ผ้าห่มทั้งหมดอะครับ ถูกวางไว้เป็นเส้นตรงที่ขอบเตียง อยู่อย่างนั้นเลย รับโทรศัพท์ ตื่น อาบน้ำสิ่งที่เป็นและยืนยันได้เหมือนเดิมเลย 4-5 ครั้ง แปรงสีฟัน ยาสีฟันเข้าไปวางไว้ข้างในเหมือนเดิม รู้สึกเลยว่าไม่ใช่เรื่องปกติ จนสุดท้ายลงมาจากห้องเก็บของเราจะย้ายที่เล่าให้ทีมงานฟัง ทีมงานบอกว่าพี่พักห้องเบอร์อะไร ผมบอกห้อง 15 ทีมงานบอกว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่เลย สักพักหนึ่งระหว่างรออยู่ข้างล่าง มีคนขายลอตเตอรี่อยู่จริง ๆ ผมคุยกับคนที่อยู่ที่ front น่ะเขาก็เป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็ถามว่าที่เนี่ยมีผู้ชายแก่ๆตัวเล็กๆไหม เขาก็ตอบแบบปกติแล้วอ๋อ เหมือนกับเป็นอากงที่อยู่ที่นี่ แล้วอากงจะมีหน้าที่คือคอยทำจัดความเรียบร้อยนู่นนี่นั่นอะไรยังไง แต่อากงเสียไปนานแล้ว แล้วหลายๆคนน่ะก็เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าของวางอะไรไว้ไม่เป็นระเบียบอากงจะมาจัดของให้ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นความเชื่อ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แล้วโรงแรมก็ไม่ได้มีคนคณะอื่นอะไรมาพัก ก็มีแต่คณะพวกเรานี่แหละที่เข้าไปพัก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นคือผมอยากรู้ที่สุดว่า แล้วอากงจะมาดึงผ้าปูที่นอนผมลงอยู่อย่างนี้ทั้งคืนทำไม ซึ่งอันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไร แต่สิ่งที่ผมยืนยันได้อย่างหนึ่งก็คือไอ้ของที่มันเห็นแน่ๆว่าแปรงสีฟันยาสีฟันที่เราวางไว้ตรงซิงค์เนี่ยมันถูกโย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 กตลอดเวลา และอากงที่มันนั่งอยู่ที่เก้าอี้แดงและนั่งมองเราอยู่ตลอดเวลา และอากงที่เดินทั้งคืนอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไร อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆ นี่คือเรื่องราวของการเดินทางในชีวิตของผม ซึ่งได้ไปเจอกับโรงแรมแบบนี้แหละครับ เรื่องราวแบบนี้แหละครับ แล้วทุกคนสามารถติดตามเล่าเพียว เรื่องเล่าจากประสบการณ์ที่คุณต้องฟังกับผมจ๊อบนิธิ Samudkojorn ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทาง แล้วครั้งหน้าผมจะเอาประสบการณ์การเดินทางกับเรื่องลี้ลับต่างๆ มาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังกับเล่าเพียวครับ